สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำไม้ที่สามารถผสมเกสรได้นะคะ หาซื้อ ตามท้องตลาดได้นะคะ เจอตามสวนตามร้านขายต้นไม้นะคะ จะพบเห็นกันบ่อยๆนะคะตอนนี้ต้นแรกนะคะ อันนี้ทองนพคุณนะคะ ทองนพคุณ อันนี้ ฝุ่นดีนะคะ ใครที่จะเก็บไม้ ไว้ผสมนะคะ อันนี้ ทองนพคุณนะคะต้นนี้ แล้วก็จะมี ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นกกระทาเศรษฐีนะคะ นกกระทาเศรษฐีใบ ลายของใบจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ ต้นใหญ่แบบนี้ ลำต้นเขาจะออกเขียวนะคะ นี่นะ อันนี้นกกระทาเศรษฐีนะคะ
ห้ามากคน
แล้วก็ต้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นคทามหามงคลนะคะ นี่นะคะ ต้น ลายของใบจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะลำต้นสีขาวเลยค่ะลำต้นสีขาวนะคะ อันนี้คทามหามงคลนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นนกกระทาเถื่อนนะคะ นกกระทาเถื่อน ลายของใบจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ นกกระทาเถื่อนนะคะ ลำต้นสีเขียว อันนี้ผสมไปแล้ว นะคะ แล้วก็จะมีต้นต่อมาอันนี้เป็นโกลเด้นเบย์นะคะโกลเด้นเบย์ โกลเด้นเบย์นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นทองสำราญนะคะ ทองสำราญ นี่นะคะ อันนี้ต้นน้องยังเล็กอยู่ นะคะ
จะรับ
นี่นะคะ หาเก็บได้นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
ขุดเพชร
แล้วก็จะมีต้นนี้นะคะ อันนี้มงกุฎเพชรนะคะ มงกุฎเพชร ต้นเขาจะสีออกชมพูอ่อนๆนะคะ แบบนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด ให้ดูตรงนี้ก่อน